การเงินนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการสอดแทรกในเรื่องของความรู้ทางการเงิน ตั้งแต่เด็กๆ ให้รู้จักในการหัดออมจนกระทั่งโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ก็รู้จักในการที่จะออมเงินการลงทุนเพื่อที่จะทำให้นะคะมีเงินใช้เพียงพอต่อไป เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ล้วนแต่มีผลต่อการดำเนินงานของธุรกิจทั้งสิ้น และธุรกิจเองไม่ได้ที่จะดำเนินงานเฉพาะภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังเข้าสู่ตลาดต่างประเทศด้วย ธุรกิจต้องเข้าใจถึงสภาพแวดล้อมการเงินต่างประเทศ ระบบการเงินระหว่างประเทศ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนในต่างประเทศการคาดการณ์แนวโน้มของค่าเงิน ปัจจัยที่กำหนดอัตราแลกเปลี่ยน รวมถึงการลดและป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน การเงินเป็นหน้าที่งานทางธุรกิจที่สำคัญ เพราะว่าช่วยในเรื่องของการจัดหาระดมเงินทุนให้ได้ปริมาณเพียงพอกับที่บริษัทต้องการใช้ด้วยต้นทุนเงินทุนที่ต่ำที่สุด แต่ยังช่วยในเรื่องของการจัดสรรใช้เงินลงทุนให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุด คือทำให้เพิ่มมูลค่ากับบริษัทมากที่สุด ให้ได้เกิดผลตอบแทนมากที่สุดภายใต้ความเสี่ยงที่บริษัทยอมรับได้ รวมถึงในการวิเคราะห์และประเมินผลการดำเนินงาน โดยจะใช้อัตราส่วนทางการเงิน เพื่อดูประเมินในด้านต่างๆ เช่นในเรื่องของสภาพคล่องหรือความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้น ในเรื่องของการบริหารสินทรัพย์ว่าสามารถที่จะสร้างยอดขายได้มากน้อยแค่ไหน เรื่องความสามารถในการทำกำไร แล้วก็เรื่องของการบริหารหนี้สิน และยังช่วยในการลดและป้องกันความเสี่ยงทางการเงินอันได้แก่ความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยและอัตราแลกเปลี่ยนโดยใช้ตราสารอนุพันธ์ทางการเงินมาช่วยนั่นเองนะคะ ซึ่งการเงินเนี่ยเรียนไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีความตั้งใจที่จะรู้ในเรื่องทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารการเงินองค์กร หรือว่าการเงินส่วนบุคคล หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เทรดหุ้น หรือว่าตราสารการเงินตัวอื่นก็ตามนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้องค์ความรู้ไปแล้วก็จะฝึกปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองเลยนะคะว่าเรียนการเงินไปแล้วเนี่ยจะทำให้มีอิสระทางการเงินนะคะ